ธนุษไม่รู้ว่าเขาจะทำได้อย่างไร แต่เขาไม่เพียงแต่จะรู้ตัวตลอด ตั้งแต่เข็มเล่มนั้นชำแรกผ่านผิวหนังลงไปเท่านั้น เขายังมองเห็นหนามยาไหลออกจากปลายเข็ม แล้วเข้าไปในเส้นโลหิตดำ มองเห็นสารที่ประกอบกันเป็นตัวยา หมวนตัวลอยผลุบเข้าไปกับกระแสโลหิตดำ บ่ายหน้าเข้าไปยังหัวใจ และหลังจากโลหิตดำถูกหัวใจฟอกกลายเป็นโลหิตแดงแล้ว สารเหล่านั้นก็ลอยปะปนกลับออกมากับเม็ดเลือดแดง แทรกเข้าไปในเส้นประสาท และโดยเฉพาะเส้นประสาทกลุ่มที่บังคับสติสัมปชัญญะของเขา ธนุษมีความรู้แบบงูงูปลาปลาเกี่ยวกับกายวิภาค โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาท เขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่า ตามปกติ เซลล์ในระบบประสาทที่ควบคุมการหลับการตื่นของมนุษย์นั้น ไม่เคยหยุดทำหน้าที่ของมัน แต่ในขณะที่คนเราหลับนั้น เซลล์เหล่านั้นเปลี่ยนหน้าที่ไปทำอย่างอื่นเป็นการชั่วคราวเท่านั้น ในการบังคับให้หลับด้วยยาอย่างที่เขากำลังถูกกระทำอยู่นั้น ยาที่ฉีดหรือกินเข้าไป จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับเซลล์ บังคับให้เซลล์หยุดทำหน้าที่ปลุกเจ้าของร่าง และทำให้เกิดอาการง่วงจนหมดสติและหลับทันที ช้าหรือเร็วแล้วแต่ชนิดและความแรงของยา แต่ในขณะที่อยู่ในสมาธิอันแน่วแน่และลึกซึ้งในขณะเช่นนั้น ธนุษมองเห็นสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นเซลล์เหล่านั้นอยู่ในอาการสงบเงียบ ไม่แสดงอาการลับหลูหรือมีปฏิกิริยาใดๆกับตัวยาที่เป็นอาคันตุกะ เมื่อไม่มีการตอบโต้ใดๆเช่นนั้น ตัวยานั้นก็มีอาการเหมือนนักมวยที่สวมนวมเรียบร้อย แล้วเต้นล่าขึ้นไปบนผืนผ้าใบบนเวที แต่ไม่มีคู่ต่อสู้ ไม่พบแม้แต่กรรมการและคนดู มันเต้นเขวงขวางต่อไปโดยไหลที่หมาย ไม่สามารถที่จะแสดงฤทธิ์เอากับเซลล์ ตามที่เภสัชกรผู้ผลิตกำหนด และผู้ฉายยาต้องการ ธนุษหลับตาดูอาการของยาสลบที่เขาไม่รู้จักชื่อ ด้วยจิตที่สงบสมบูรณ์ ไม่รู้สึกผูกพันหรือตอบโต้ เพียงแต่ดูเฉยๆ เหมือนนักเดินทางที่มองดูผู้คน สัตว์ สิ่งของ และเหตุการณ์ข้างทางในขณะที่กำลังเดินทาง เขารู้ว่าลมหายใจของเขาอ่อนลง และองคาพยพเคลื่อนไหวช้าลง จนในที่สุดมันก็หยุดนิ่ง แต่พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ ก็มิได้มีความต้องการที่จะดิ้นรน ขัดขืน หรือต่อสู้ เขาทำเช่นเดียวกับทุกครั้งเมื่อมีอาการไม่ว่าชนิดใด หรืออย่างไรเกิดขึ้น ในขณะที่ทำสมาธิ เพียงแต่กำหนดรู้อย่างเดียวว่าอาการชนิดนั้นอย่างนั้นกำลังเกิด และปล่อยให้มันเกิด และเป็นไปตามสภาพของมัน สภาพที่เขารู้ว่าเขาไม่มีอำนาจบังคับบัญชาเหนือมัน เขาระลึกได้ไม่เคยลืมคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดลงมาจนถึงตัวเขา และที่เขาเชื่อด้วยเหตุผลว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่ากับเขา กับใครผู้ใด หรือกับสัตว์ตัวใด ชนิดใดก็ตาม มันเกิดเพราะเหตุปัจจัยนั้นโดยเฉพาะ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะตั้งอยู่ช้านานเพียงใดก็ตาม ในที่สุด มันก็จะดับของมันเอง ไม่มีอะไรเหลืออยู่ต่อไปอีก ถ้าเขารู้สึกว่ามันยังอยู่ มันก็ไม่ใช่ตัวเดิม แต่จะเป็นมันตัวใหม่ที่เกิดมาเพื่อทำหน้าที่คล้ายๆกับมัน ตัวที่ตายไปแล้วนั้น และตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ ตราบนั้น ก็จะต้องเผชิญกับการเกิด การอยู่และการดับของมันเหล่านั้นต่อไปเรื่อยๆ ธนุษระลึกได้ด้วยว่าการมาและการไป ที่ดูเหมือนจะไม่สิ้นสุดของมันนั้น มีกรรมของเขาเองเป็นตัวก่อ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมใดไว้ ไม่ว่าดีหรือชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ถ้าหากว่าเขาไม่ต้องการที่จะรับผลของกรรม เขาจะต้องแก้ที่เหตุ คือยุติการกระทำใดๆก็ตาม ที่จะทำให้เกิดกรรม เขาได้เริ่มต้นแล้วด้วยการเข้าสู่สมณเพศ และศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทำให้เขารู้และเชื่อว่า เขาจะสามารถยุติกรรมได้อย่างเด็ดขาด แต่ในขณะนี้ ขณะที่เขายังไม่สามารถจะทำได้ สิ่งที่ดีที่สุดและถูกต้องที่สุด คือการสงบนิ่งดูพฤติกรรมของมัน มิใช่เข้าไปต่อสู้หรือขัดขวาง การต่อสู้ขัดขวางจะทำให้เกิดกรรมใหม่ ซึ่งจะนำไปสู่วิบากตัวใหม่รูปใหม่ต่อไปอีก หมอแน่ใจหรือว่าพระนี่สลบแล้ว ธนุษได้ยินเสียงชายคนที่นั่งทางด้านซ้ายถาม 100% พอเริ่มเดินยาก็หมดสติแล้ว และจะหมดสติไปอีกอย่างน้อย3 ชั่วโมง เสียงชายคนที่นั่งทางขวาตอบ ผมไม่ค่อยแน่ใจ หมอก็รู้นะว่าเรากำลังเจอกับคนที่ไม่ธรรมดา แต่มีพิษสงหลายกาจรอบตัว อีกคนหนึ่งว่า เสียงของหมอส่อความรำคาญว่า รู้แล้ว ก่อนออกมา ผมก็ได้รับบรีฟฟิ่งมาเหมือนกัน แต่ขอให้เชื่อเถอะ เอาดูเอาเอง นี่ไง ธนุษรู้สึกว่า มีสัมผัสที่เปลือกตาของเขา ตามปกติเมื่อถูกสัมผัสเช่นนั้น หนังตาของเขาหรือของใครก็ตาม ย่อมจะแสดงอาการตอบโต้ ด้วยการกระพริบโดยอัตโนมัติ แต่ในกรณีนี้เขาไม่รู้สึกว่ามีอาการใดตอบโต้แม้แต่น้อย แม้เมื่อหมอใช้นิ้วปลิ้นเปลือกตาของเขา ตาของธนุษลอยนิ่งอย่างตาของคนที่ไร้สติ หรือถ้าคุณยังไม่เชื่อ ก็ลองนี่ดูก็ได้ หมอกล่าวต่ออย่างมั่นใจ ขณะที่เอาปลายเข็มฉีดยาในมือทิ่มลงบนแขนของธนุษ เห็นไหม ถ้าแกยังรู้สึกตัวอยู่แกก็จะต้องมีอาการกระตุกหรือชักแขนหลบแล้ว อากาศอย่างนี้แล้วฮอจะลงรับตามที่นัดหมายไหวหรือ ชายอีกคนหนึ่งเปลี่ยนเรื่อง แสดงว่าหมดความข้องใจเกี่ยวกับธนุษแล้ว ผมว่าคุณขี้วิตกเกินไปนะ เสียงของหมอยังแสดงความรำคาญอยู่ฮอลงรับไม่ได้เราก็ต้องคอยจนกว่าเขาจะลงได้ แล้วเผื่อพระเกิดรู้สึกตัว ได้สติขึ้นมาก่อนฮอจะมาถึงล่ะ เราจะทำยังไง อีกฝ่ายหนึ่งถาม แสดงว่ายังไม่หมดกังวลเลยทีเดียว ไม่ต้องคอยให้แกรู้สึกตัวหรอก ขอให้ใกล้เวลาที่รู้ว่ายาสลบจะหมดฤทธิ์แล้วผมก็จะฉีดเข็มใหม่ให้แก ผมมียาพอที่จะฉีดให้แกสลบไปได้3 วัน 3 คืนเลย พอใจไหมล่ะ อีกฝ่ายหนึ่งตอบอย่างฉับพลัน หมอยังไม่เคยเห็นฤทธิ์คนคนนี้ หมอไม่รู้หรอกว่าแกหลายเพียงไหน อีกฝ่ายหนึ่งพึมพำ ผมเคยได้ยินกิตติศัพท์ของแกมาบ้าง แต่ขณะนี้ผมเชื่อฤทธิ์ยาที่ผมฉีดให้แกมากกว่า อย่าว่าแต่พระรูปร่างผอมๆนี้เลย รูปร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสันกว่านี้ยังหลมตึงเลย และถ้าต้องการ จะให้หลับไม่ฝืนเลยก็ได้ เสียงหมอบอกความไม่แยแส ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรพูดกัน เสียงบุรุษที่สามดังมาจากด้านหน้าของรถ ซึ่งธนุษจำได้ว่ามีกระจกปิดกั้นอยู่ เสียงนั้นส่อความมีอำนาจเหนือ และเป็นเหตุให้การสนทนาตอบโต้ของหมอ และชายอีกคนหนึ่งชะงักลงทันที มาทำงานไม่ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ควรจะรักษาวินัยให้เคร่งครัด พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ ทำลงความไม่ผูกพัน และความไม่หวั่นไหวสะดุ้งสะเทือนกับสิ่งที่ตนได้ยินหมายอย่างแน่วแน่และต่อเนื่อง เขาไม่คิดย้อนกลับไปหาอดีต ไม่คิดล่วงหน้าไปเบื้องหน้า และไม่คิดคาดคะเนหรือสันนิษฐานด้วยประการใดๆทั้งสิ้น หากรู้แต่เฉพาะปัจจุบันอย่างเดียว และเมื่อทุกคนหยุดพูด ธนุษก็กลับไปหาลมหายใจของเขาทันที นิลาโยภิกขุตระหนักว่า ขณะนั้นลมหายใจของเขาแผ่วเบา จนบางครั้ง ตนเองรู้สึกเหมือนไม่มีลมหายใจเลย ปรากฏการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นกับเขามาแล้วหลายครั้ง เมื่อเกิดขึ้นครั้งแรก ธนุตกใจ จนถึงก็ต้องหยุดทำสมาธิ แต่หนักๆเข้าก็คุ้นและเข้าใจในที่สุดว่า จิตยิ่งสงบเท่าใด ร่างกายของผู้ทำสมาธิ จะยิ่งสงบเท่านั้น และร่างกายจะไม่ต้องการการเลี้ยงบำรุงมากเท่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงโดยอาหารหรือโดยออกซิเจน เพราะฉะนั้นระบบการทำงานของร่างกายจะผ่อนคลายลง สัตว์บางชนิดที่จำศีลหรืออยู่ในภาวะ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าไฮเบอร์เนชั่น ก็มีอาการเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงสามารถจะฝังตัวอยู่ในความหนาวเย็นของฤดูหนาวได้ โดยไม่ต้องกินอาหารเลยตลอดทั้งฤดู ธนุษจึงไม่รู้สึกวิตก ที่ลมหายใจของเขาจะมีหรือไม่มี เขานิ่งอยู่กับความสงบนั้นโดยปราศจากความกังวลใดๆเขาไม่สนใจแม้แต่จะรู้ว่า รถยนต์คันที่เขาครึ่งนั่งครึ่งนอนอยู่ในท่าของคนสิ้นสตินั้น จะแล่นไปไหน และใช้เวลานานเท่าใด รถยนต์คันนั้นโคลงไปโคลงมาตามสภาพของถนน ซึ่งเป็นหลุมลึกบ้างตื้นบ้าง เพราะฉะนั้นจึงคงจะแล่นไม่ได้เร็ว ในที่สุดก็หยุดลง ธนุษได้ยินเสียงประตูรถเปิด และได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวของคนในรถ ครู่ต่อมาจึงได้ยินเสียงใครคนหนึ่งพึมพำว่า ฝนตกแล้วสิ คราวนี้ห่อลงไม่ได้แน่ๆ ไม่มีผู้ใดแสดงความเห็นหรือสนับสนุนหรือคัดค้านธนุษได้ยินเสียงฝนตกลงหลังคารถอย่างชัดเจน และได้ยินเสียงประตูรถปิดอย่างกระแทกกระถันอีกสองครั้ง กลิ่นควันบุหรี่ลอยมากระทบจมูกของเขาอย่างจังธนุษไม่สูบบุหรี่และไม่ชอบ แต่กลิ่นควันนั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาสะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อย จิตของเขาเพียงแต่รับรู้ว่ากลิ่นนั้นเป็นกลิ่นควันบุหรี่ แล้วเขาก็ปล่อยให้มันผ่านไป โดยมันไม่สามารถจะรบกวนหรือทำความรำคาญให้แก่เขา ดับบุหรี่เสีย ลืมไปแล้วหรือว่าเวลาทำงานห้ามสูบบุหรี่ เสียงนั้นเป็นเสียงอันทรงอำนาจของบุรุษที่สาม ที่ธนุษเคยได้ยินมาก่อนแล้ว คราวนี้เสียงนั้นไหลความเป็นกันเองหรือเห็นอกเห็นใจ และมีแววของความเหี้ยมเกรียมเจืออยู่ด้วย เสียงฝนที่กระหน่ำลงบนหลังคารถและตัวรถ แสดงว่าฝนกำลังตกหนัก นอกจากนั้นธนุษ ยังได้ยินเสียงฝาคำรามอยู่ด้วยธนุษตระหนักในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกอย่าง แต่แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเช่นเดียวกับเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดแล้ว ครั้นแล้วเสียงฝนก็เบาลงจนเงียบ อีกนานไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงธนุษจึงได้ยินเสียงที่เขาคุ้นหู เพราะเคยได้ยินมันติดต่อกันเป็นเวลาแรมปี เสียงนั้นคือเสียงกระหึ่มสะบัดสะบัด ของเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ ที่กำลังใกล้เข้ามา และกำลังลดรอบเพื่อลงจอด ต่อมา เสียงเครื่องยนต์นั้นจึงเข้ามาดังอยู่ในระดับต่ำและสม่ำเสมออยู่กับที่ แสดงว่าเครื่องบินลงจอด แต่นักบินไม่ได้หยุดเครื่องยนต์ ครู่ใหญ่ต่อมา ประตูรถยนต์ก็เปิดออกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ธนุษรู้ตัวว่า เขาถูกอุ้มคลึงลากออกจากรถยนต์ แล้วถูกวางลงบนเปลที่มีคนยกขึ้นไปวางลงในเฮลิคอปเตอร์ ครั้นแล้วจากการเคลื่อนไหวของอากาศยานเครื่องนั้นธนุษก็รู้ว่า มันบินกลับขึ้นไปสู่ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้โดยมีเขาเป็นผู้โดยสารด้วยผู้หนึ่งธนุษมิได้แซง หรือเล่นบทคนสลบหรือไหลสติ เขารู้ดีว่า ถึงหากเขาปรารถนาจะเคลื่อนไหวส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เขาก็คงจะทำไม่ได้ เพราะทุกส่วนของร่างกายของเขาอยู่ในสภาพแน่นิ่งเหมือนถูกสะกด แม้แต่ตาเขาก็ลืมไม่ได้ แต่จิตของเขาต่างหากที่มิได้อยู่ใต้อานัตของฤทธิ์ยาสลบขนาดนั้น หากยังทำหน้าที่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนปกติ ธนุษอธิบายไม่ได้ว่าเหตุใด จิตของเขาจึงมีความสามารถเช่นนั้น และเขาไม่ต้องการที่จะรู้ ครูบาอาจารย์สอนพร่ำให้เขาฝึกตัวเอง และเขาทำตามคำสอนนั้นๆมานาน ให้เพียงแต่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับตน โดยไม่พยายามที่จะอนุมาน ว่าจิตของตนเข้าสู่ความสงบ จนกลายเป็นฌานหรือญาณระดับใดแล้วหรือไม่ อากาศในท้องฟ้าคงจะอยู่ในสภาพแปรปรวน และมีลมพัดอยู่แรงบ้างค่อยบ้าง เพราะฉะนั้นเฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นจึงโยนตัวไปมาและขึ้นลงไปตลอดทาง ธนุษเคยฝึกและสามารถบินเครื่องบินเล็กแบบเครื่องยนต์เดียวและสองเครื่องยนต์ แต่ไม่เคยฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ที่ราชการทหารเรียกว่าเครื่องบินปีกหมุน แม้กระนั้นเขาก็เคยโดยสารเครื่องบินชนิดนั้น มีชั่วโมงการบินโดยสารเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมง และคุ้นกับเฮลิคอปเตอร์เป็นอย่างดี แต่ในวันนั้นพระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ ไม่ยอมหวนระลึกถึงอดีตของเขา ที่เกี่ยวกับอากาศยานไม่ว่าชนิดใด เขาคงรักษากติกา รู้แต่เฉพาะเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งเครื่องบินเครื่องนั้นล่อนลงจอด และเขาถูกนำตัวออกจากเฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้น ธนุษรู้สึกว่าเขาถูกนำตัวขึ้นไปในอาคารหลังหนึ่ง แล้วก็ถูกยกจากเปล วางลงบนที่ราบและหยาบ ซึ่งน่าจะเป็นผืนห้องในอาคารนั้น ใครคนหนึ่งเอาผ้าผืนหนึ่งโยนมาคลุมร่างของเขาอย่างไม่พิถีพิถัน แล้วเสียงฝีเท้าทั้งหลายก็ห่างออกไป ตามมาด้วยเสียงประตูปิด และเสียงลั่นของกุญแจประตู จิตของนิลาโยภิกขุ ยังคงจับอยู่กับการเข้าออกของลมหายใจอย่างต่อเนื่อง ธนุษไม่คิดถึงอดีต ไม่ว่าจะเกี่ยวกับตัวเขาเองหรือลำเพา หรือเส หรือภัยสัตว์ เขาไม่คาดการด้วยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาต่อไปอีก เขาบอกตัวเองว่า หากจะมีเหตุการณ์อื่นใดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปกติหรือหลายแรงเพียงใดก็ตาม เหตุการณ์นั้นๆก็จะอยู่นอกเหนือการบังคับบัญชาสั่งการของเขาอยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไร ที่เขาจะต้องไปคิดถึงมันในขณะนั้น ในขณะที่เขามีโอกาสอยู่แต่ลำพังเช่นในขณะนั้น สิ่งที่เขาควรปฏิบัติที่สุด คือรวบรวมทั้งพลังกายและพลังจิตเอาไว้ เพื่อจะได้เผชิญกับสิ่งที่จะมาถึง ด้วยสติที่มั่นคงและรอบคอบ จบตอนที่ 14 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ